ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนโคราชนะคะงวดนี้เพิ่นมั่นใจร้ายนะคะ เพิ่นมั่นใจร้าย เพิ่นมั่นใจว่า เพิ่นจะถูกเลขนะคะ เพิ่นฝันเพิ่นเคยฝันว่าเพิ่นถูกแล้วเพิ่นก็ถูกจริง ๆ นะคะงวดนี้เพิ่นกับฝันว่าเพิ่นถูกนะคะ เพิ่นคิดว่าต้องเป็นฤทธิคล้ายๆเก้านะคะ เพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจล่างนะคะ เพิ่นจะซื้อหางเดียวตัวละพันคูณพันนะคะ มั่นใจล่างหางเดียวพันคูณพันจะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ
ฮัลโหล
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ขอโทษหลายๆเด้ออาจารย์โทรมาบ่ได้รับสาย
อ๋อครับครับก็อย่าง
เพิ่งจะมีเวลาโทรกลับค่ะ
พอดีว่างอยู่บ้านกันเลย ครับ
อาจารย์คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายปะค่ะ
แม่นครับของสุดท้ายครับแบบ
โค้ง
งวดนี้เอา ก็มั่นใจครับก็งวดที่แล้วอยู่งวดนี้มั่นใจหลาย
มันใจบนหรือล่างค่ะอาจารย์
ทั้งบนทั้งล่างแหละครับคิดว่างวดนี้น่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะเพราะว่าสูตรนี่มัน
อื ม
เฮ็ดกลับย้อนกลับนี่มันเข้ามันเข้าแบบ มันย้อนกลับแล้วเฮ็ดผมเฮ็ดมาประจำนี่แหละแต่ว่า มาเก็บรวบรวมได้กันสินะมันเวลาว่างหลายก็เก็บ สูตรนั่นสูตรนี้มานั่นใส่กันมานั่นกันก็มันก็
ค่ะ
รู้สึกว่าจะ ค่อนข้างสิมั่นใจครับ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ ต้องการเอาเสียงอาจารย์ประกอบตัวเลข
ครับผม บนครับบน
บน
7เด่น7 8เน้น7ครับ
เด่น7กับ8
ครับ
เน้นเลข7
เน้น
เน้นเลข7
เลข7ครับครับ
ค่ะ
จับคู่73
73
74
74
83 84ครับ
83 84
เลข8ก็เลขได้เลข7ก็เลข8มันตัดไปแต่ว่าผมก็คิดว่ามั่นใจคือ73ครับ
เน้น73ค่ะ
ครับผม แต่ว่าก็กลับไปแน่เนาะ
ค่ะ
จักหน่อยครับ ส่วน จุด74 7นี่ก็ มันก็มีสิทธิ์มากันแหละครับแต่ว่าก็เบาๆไว้แต่ว่าหนักให้หนัก73
ค่ะ เน้น73ค่ะ
ครับ เอาล่างครับล่าง
ข้างล่าง
ลางๆกับ1กับ2ครับเน้นที่1
มีเด่น1กับ2เน้นที่เลข1
ครับ เลข2นี่คือสีดับ หลักสิบได้หลักหน่วยครับเลข2ดับหลักหน่วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจเลข1ครับมั่นใจเลข1มั่นใจคักงวดนี้มั่นใจคักงวดที่แล้ว
มั่นใจเลข1อยู่ล่างป่ะคะ
1 ครับครับ
1อยู่ล่าง
15
15ค่ะ
25ครับ
25ค่ะ
16
16ค่ะ
26ครับ
26ค่ะ
ครับ วงกลมที่เน้นหนักหนักที่15
เน้น15ค่ะ
ครับงวดนี้มั่นใจ15หลาย ลองไว้อย่างน้อยกับพวก25 26 16เนี่ยนะครับลองไว้อย่างน้อย
ค่ะ
ตัว15นี่ผมมั่นใจคักอยู่งานมั่นใจคักอยู่วันนี้ตัวกลับไปอย่างน้อยแล้วครับเด้อ กลับไปน้ำจังน้อย
เลข ค่ะ
ครับ
เลข3 ตัวค่ะอาจารย์
หลักร้อย
หลักร้อย
หลักร้อย0 5 6 1ครับ
มี0มี5มี6มี1
ครับคลิปที่แล้วผมให้ผมมาตัดดับออกพอดีมันกัดตรงกับเลขดับเลยตัดออกครับก็เอาเลข หากับเลขหนึ่งมาใส่นี่แทนมาเป็นเลขตัวกันแทน เลขตัวนี้ก็คือ0กับ0เน้น0รอง6ครับ
หลักร้อยเน้นเลข0รองเลข6
ครับ3ตัว ก็073
073ค่ะ
074
074ค่ะ
083
083
084ครับ
084
เน้นที่073แล้วก็083
เน้น073 083
ครับ ก็มันวันนี้ผมว่าผมมั่นใจอยู่ครับ ที่ว่าต้องมีเข่าแน่นอน ซื้อตามนี้ก็ได้ตังค์แล้วครับ
แยกบนแยกล่าง
แล้วงวดนี้ผมก็จี อ่ะ
แยกบนแยกล่างตามนี่เลยมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับตามนี้ครับแต่ว่ากลับไปแน่แต่ว่างวดนี้ผมก็จี งวดที่แล้วขันบ่ ขันเลขว่าติดได้ว่าบ่ปิดเนาะไอ้เลข09ปิดผมก็ที่ได้หลายอยู่
ค่ะแม่นมันเป็นเลขอันเลขปิด
ครับ งวดนี้ก็115คิดว่าจะว่าน่าอันนะ15 25 16เนี่ยว่าน่าจะอันนะ
ค่ะ
ก็15ผมที่ไอ้ใส่งวดนี่สักพันคูณพันคนละ
โอ้ 15 15นี่สิอัดตัวละพันคูณพันเหรอ73เหรอคะอาจารย์
73กับ4ลองมาครับลองมาแน่
อืม
ผม มั่นใจข้างล่างอยู่งวดนี้
สรุปว่าอาจารย์มั่นใจ15พันคูณพันเลยแม่นบ่คะอาจารย์
เพราะว่า แต่ว่าผมก็ฝันเนาะฝัน มือเฮ็ดสรุปแล้วเนี่ยเฮ็ดเลขผมไป
ค่ะ
เน้นแล้วเนี่ยว่าฝันว่า ถือหวยว่าสั่นว่าถือเลขว่าสั่นได้ถือเลขแสนกว่าบาทพุ่นนะแล้วที่นี่ก็
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินเจ้ามือหัวใจ
ค่ะ
ได้ให้ผมแสนกว่าบาทแล้วก็เอานาฬิกาให้ผม2 เดือนว่าสั่นว่ามันจะมาตีเลขเพิ่มอีกก็ว่าได้ไหนก็ว่าคิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วละ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเคยฝันทั้งสี่ครับเคยฝันทั้งสี่เนาะเคยฝันว่าถือเลขอย่างละ หมดนั้นได้มัน50,000
ค่ะ
กว่าบาทมั้ง
อืมเคยฝันว่า
ตอนนั้นว่า
อาจารย์เคยฝันว่าถูกนี่ถูกแม่นบ่คะอาจารย์
แม่นครับแม่นครับแต่ว่าโดนแล้วหลายปีละ
อื มอืมอืมอืม ฝันว่าเขากับเขาเนาะ
ว่าเขาก็
สรุป
ครับมันฝันคืออีหลีคือความจริงไหมคือเป็นจริงสินะมันฝันว่าถึงเลขดีใจสินะดีใจหลายสินะคือกันคือเก่า
ค่ะ ค่ะฝันฤทธิเก่า
ครับ อืม แม่นแม่นแม่นก็เลยมั่นใจซะในหมดเนี่ย
สรุปว่า มั่นใจแห้งมั่นใจหลายตัวละพันคูณพันนี่คือหนึ่งหาล่างเลยแม่นบ่คะอาจารย์
แม่นครับ
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ
ลองเบิ่ง ครับ ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
ค่ะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เพิ่นกะให้แยกบนแยกล่าง แต่ว่าเพิ่นเน้นน้ำหนักไปทางล่างนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะจัดโตละพันคูณพันนะคะพันคูณพันคือ1551เนี่ยนะคะ เพิ่นจะโตตรงกับโตกลับนะคะ เพิ่นจัดตัวละพันคูณพันเป็นล่างนะคะ ไม่ใช่บนนะคะ เพิ่นก็แยกบนแยกล่างมาให้นะคะ ตัวที่หนักที่สุดคือ1551นะคะเพิ่นบอกว่างวดนี้มั่นใจนะคะฝันว่าถูกหวยนะคะฝันว่าถูกเป็นแสนนะคะ เพิ่นเคยฝันฤทธินี่แล้วเพิ่นก็ถูกจริง ๆนะคะ เพิ่นคิดว่าน่าจะเป็นฤทธิคล้ายๆกันนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ เลขอยู่ในนี้รู้สึกว่าจะพอซื้อได้นะคะบ่แม่นเลขดังเลขอันนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์คนโคราชนะคะ